อยากจะสอบถามนิดนึงครับ
ค่ะ
ว่าการปลูกอินทผลัมนี่ ทำไมที่อื่นที่เห็นนี่ปลูกได้แค่เห็นแค่ ปีสองปีแล้วก็หายแบบด้วงอะไรอย่างงี้แมงอะไรอย่างงี้
ค่ะก็คือการที่เราจะปลูกเราต้องศึกษาข้อมูลมาก่อน
ครับอ๋อครับ ครับ
ว่าเราจะต้องใส่ปุ๋ยอะไรเริ่มแรกแล้วก็พอปลูกเสร็จเราก็จะต้องมาดูหมันดูเกื้อ
อ๋อครับ อืม
เรื่อง สภาพดินและน้ำต้องให้มันพอเพียงกับต้นอินค่ะ
อืมครับที่ปลูกมีสองสายพันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ปลูก อันนี้เป็นพันธุ์เนื้อเยื่อหรืออะไรครับ
เนื้อเยื่อค่ะ
เนื้อเยื่อเลย
ค่ะ
เนื้อเยื่อนี้สั่งมาแพงไหมครับ
ต้นคือสวนนี้เฉพาะสวนนี้100ต้นเอาลูกเอาต้นที่สามารถปลูก1
ต้น
ปีแล้วได้ลูกเลยคือต้นละ30,000
โอ้ต้นละ30,000เลยบ่
ใช่ค่ะในสวนนี้แปลงนี้ทั้งหมด100ต้นก็3 ล้าน
โอ้
ค่ะ
ต้นละ30,000นี่คือต้นใหญ่ขนาดไหนครับ
30,000ค่ะ ต้นใหญ่สูงประมาณ 2.50 เมตร
อ๋อเอา อ๋อเอาต้นใหญ่มาปลูกเลย
ใช่ค่ะ1 ปีเราก็ได้ลูก
อ๋อมีสองนี่ มีสองที่ปลูก
ค่ะค่ะ
รสชาติมันต่างกันยังไงครับสีแดงกับ
อันนี้ สีแดงมันจะออกหวานมันค่ะ
อ๋อหวานมัน
ส่วนอันนี้มันจะออกหวานหวานเฉียบเลย
อ๋อหวานเฉียบเลย
ค่ะแบบคมกริบเลยอันนี้
นี่ครับเนี่ย
จ้ะ
แล้วการดูแลรักษานี่ยากไหมครับพวกอินทผลัม
ไม่ยากไม่ยากถ้าเราเข้าใจวิธีการดูแลนะคะ
ครับ ครับอ๋อครับครับ
เราก็ต้องทำตาม step ก็คือ ปลูกปุ๋ยอันดับแรกเราก็ต้องใส่ปุ๋ยที่เขาบอกว่าต้องใส่ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอินทรีย์อะไรต่างๆเราก็มีสูตรผสม
ครับ อืมครับครับ
เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ตามต้นต้นละ2 โล2 โลตามสภาพของอายุ
อ๋อ ครับผมครับ
แล้วพอปีต่อมาเราก็เพิ่มปริมาณปุ๋ยไปอีกเพราะว่า
พอจะไปชมต้นจริง
ได้ค่ะเชิญเชิญค่ะ
ได้ไหมครับพาไปนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เมืองเนอะครับนี่อยู่ที่สุรินทร์
ห่างจากตัวเมือง10 กิโล
ห่างจากตัวเมือง10 กิโล ครับ
ถนน เส้นสุดออกจากตัวเมืองนะสุรินทร์ปราสาท
อ๋อนี่บันได สุรินทร์ปราสาท
ค่ะ
อันนี้คืออันนี้ตัวอย่างที่โชว์ใช่ไหมครับนี่
ไม่ใช่ค่ะอันนี้สามารถ ถ้าถูกก็ตัดได้เลย
อืม
แต่ตอนนี้มันอายุมันยังไม่ถึง พอดีมันยังมีลูกเขียวอยู่
อืมครับ
ก็เลยต้องเก็บไว้อีกน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมครับ
อาทิตย์หนึ่งอันนี้จากนี้ตัดได้
โอ้ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวนิดหนึ่งครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย โอ้ดกมากเลยเนาะ
จ้า
น้ำหนักต่อต้นนี่ ประมาณกี่กิโลครับต่อต้นเนี่ย
เดี๋ยวค่ะทางนั้นให้ช่างภาพชิมอันนี้ก่อนนะคะ
ครับ ครับผมโอ้ทำชิมก่อนนะ
ชิมชิม ต้องกัดอย่างนี้ค่ะต้องกัดอย่างนี้
อืม
นี่นะคะกัดอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้นะคะเนี่ย
อ๋อครับ โอ้กัดอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่
ครับกัดอย่างนี้ผิดบอก
พิษค่ะ
โอ้ครับ
เออ สมมติถ้า ดันละ10 โลนะคะ
ครับ
เราก็นับเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
ก็เท่ากับว่า80 กิโลต่อต้น
80 กิโลต่อต้น
จ้า
แล้วมี100ต้นนี่ ต้นหนึ่งก็
คูณเลย
ผลผลิตนี่กิโลเท่าไหร่เนี่ย
อืม เมื่อปีก่อนๆนู้นมันจะแพงปีนี้ราคามันตกต่ำไปก็เลยอยู่ตอนนี้อยู่กิโลละ200
อืม
บาท
กิโล200
ค่ะ
ราคาก็แพงกว่าทุเรียน
แพงกว่าทุเรียน
อืม
แล้ว
ผมเห็นเขาทำแล้วครับ
หืม
ส่วนมากจะด้วงไอ้แมงปีแข็งมันเจาะยอดอะไรเงี้ย
เจาะเจาะค่ะเจาะตรงนี้ ตอนนี้ถ้ามันเจาะนะ
อืม
มันจะเห็นไอ้เส้นฝอยๆของเยื่อต้นอินอ่ะมันจะนูนออกมาเนี่ยเราก็สังเกตเห็น
อืม
ตอนนี้เราก็ปีนขึ้นไปแล้วก็เอายาที่อยู่ในขวดมาผสมกับน้ำให้มันได้ปริมาณที่เหมาะสม
อืม
แล้วเราก็ไปยิงตรงรูที่มันเจาะ
อืมครับ
พอประมาณไม่ถึง1 นาทีเนี่ยตัวด้วงมันก็จะดิ้นออกมา
แล้วก็บริเวณต้นนี่ต้องทำความสะอาดตลอดเลยใช่ไหมครับไม่ให้มีหญ้าเลย
ใช่ค่ะ ต้องสะอาดตลอด
แล้วตัดแต่งอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
โอ้ครับ ดูครับผมโอ้ ต้นนี้อย่างสุดยอดเลยครับ
ตรงนี้ ค่ะ
โอ้เนอะ ชาวบ้านส่วนมากจะดูแลไม่ค่อยได้เนอะชาวสวนน่ะ
ไม่ค่ะคืออันนี้เขาจ้างมาโดยเฉพาะเลย
โอ้ยาก โอ้ครับโอ้แบบ
ตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นน่ะเราจะต้องดูแลตลอดอยู่ในสวน
ไอ้ที่ใส่อย่างนี้คืออะไรครับนี่ให้ผิวสวยใช่ไหมครับ
หมายถึง
ไอ้ที่ใส่กระดาษใส่อะไรนี่ใส่ผ้ารองเนี่ย
อ๋อ หนึ่งผิวสวยสองป้องกันพวกแมลงพวกด้วงพวกอะไรมันจะมาแล้วก็อีกอย่างก็ตัวกระรอกที่มันอยู่ตามป่าน่ะมันจะมาเจาะ
อืม อืมมันจะมาได้ใช่ไหมครับต้องเดินดูตลอดเนาะ
ใช่ เดินดูตลอด แต่ก็มีทีมงานห้าหกคนช่วยกันดู
โอ้ ต้องรัดไว้อย่างนี้นะครับเนาะเพราะว่ามันหนักมากเลย
ไม่คืออันนี้ อันนี้คือเราเปิดให้เขาชม
อืมครับ
ส่วนที่เราไม่ได้เปิดก็จะอยู่สภาพนู้น
โอ้อยู่สภาพเดิมๆ
จ้ะ ค่ะ
โอ้ครับผม
อันนี้คือให้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาชมความสมบูรณ์
ระยะ ระยะห่างนี่ปลูกห่างมากเลยนะครับ 8 เมตร
8 เมตรค่ะ 8 เมตร
เท่าทุเรียนเลยครับ
ค่ะ
ทุเรียนก็8 เมตรเหมือนกัน
ค่ะ
อืมครับผมใครอยากทำได้ก็มาดูเนาะอยากมาดูตัวอย่างมาศึกษา
ค่ะมาดูมาศึกษาที่สวนนี้ได้เลยค่ะ
ศึกษาเลยครับ ดูครับลูกสมบูรณ์มาก
ค่ะ
เลยดกลูกตรงมากเลยเนี่ยต้นนี้
ค่ะ อันนี้มันไม่ใช่10 โลนะอันนี้น่าอยู่ที่ประมาณ12
12 โลครับ
จ้ะ 12 13นั่นก็เหมือนกันส่วนอันนี้ก็น่าอยู่ที่10นี่ก็อันนี้อยู่ที่ประมาณ6
อืม
กิโลน่าจะ6 กิโล
แต่ตอนปลูกนี่รองพื้นอะไรไหมครับเนี่ยรองพื้นขี้วัวอะไรอะไร
เออไม่ขี้วัวเราไม่ใส่เราจะใส่ปุ๋ยขี้ไก่
มัน อ๋อรองพื้นด้วยขี้ไก่
คือถ้าปลูกครั้งแรกนะคะ
โอ้ครับ
เราจะใส่ปุ๋ยที่เขาเรียกว่า ทันเดอร์แคลก็คือเหมือนปูนขาว
อืม ครับ
แต่นั่นเป็นปุ๋ย แล้วก็จะเป็นปุ๋ย ระเบิดรากหรือเขาเรียกปุ๋ยช้าง
อืม ครับผม
ใส่ถุงละต้นละ4 กิโล
ครับผมครับ
ทุกต้น ให้มันได้สัดส่วน้เท่ากัน
โอ ครับครับผม
คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยช้างกล้าโดยรอบอีก4
อ่า อัน
ถุงถุงละ30
ครับ
โล
ครับ พาไปไอ้ขึ้นข้างบนนิดหนึ่งได้ไหมดูไอ้มุมสูงได้ไหมครับ
ได้
ดูครับผมนี่ฝรั่งก็มาเนาะฝรั่งเยอะเลยครับ อันนี้ทำกาแฟนี่กี่ปีแล้วนี่
กาแฟทำตั้งแต่ปี63
ปี63
ค่ะ
ตอนนี้ก็ปีหกไหนแล้วนี่68แล้วนี่
68 ได้5 ปีแล้ว
โอ้ทำโครงสร้างนี่แบบดีเลยนะครับ
จ้ะ
แล้วเวลา
เสาเข็มข้างล่างก็มีเสาเข็ม
แบบ ไอเสียงฟ้าร้องอะไรมันจะมีผลไหมอะไรไหมนี่
ไม่ค่ะไม่ค่ะแต่ณเวลานั้นจะไม่มีลูกค้าเดินข้างบน้
โอ นะโอ้นะถ้าช่วงพายุเข้าเนาะ
ค่ะ
ช่วงฟ้าร้องโอ้ครับ เพราะเหล็กมันจะทนนะครับเนาะเหล็กมันอะไรเขาเรียกว่าอะไรครับ
ค่ะ แล้วเขาก็ save ด้วยการใส่ทองแดงเป็นสายดินนะคะ
ดูครับ โอ้สายทองแดงเป็นสายดินด้วย
ปักเอาไว้เพื่อป้องกันฟ้าผ่า
อืมครับ ดูครับพามาชมเนาะ
ค่ะ
ใครมาก็มาชมได้ครับนี่ แต่ตอนนี้ร้อนเนาะไม่มีใครมา
ขึ้นไปข้างบนมันจะเห็นอยู่
มันจะมองเห็นวิวสวย โอ้ครับผม เขาเรียกว่าใหญ่สุดในโซนอีสานตอนล่างเนาะนี่เนาะ
ไม่ถึงกับใหญ่สุดในอีสานแต่ว่าใหญ่สุดในสุรินทร์
ผมว่าใหญ่นะผมดูแล้ว ผมว่าใหญ่นะครับผมดูแล้วนี่
อ๋อ
ผมว่าสวยนะ
ใหญ่สุดใน ตัวนี้ใหญ่สุดของจังหวัด
บอก โอ้ครับผมนี่
นี่เขามองเงี้ย
100ต้นว่ะ
ไม่เฉพาะโซนนี้100 ต้น
โอ้
อันนี้ดูไปจากนู่นอ่ะ แปลง 134
อืม
ส่วนแปลงอันนี้เรียกแปลง 310
ครับ อืมครับ
ก็เป็น244
ทางนู้นใช่ไหมต้นไม้พยุงอะไรไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะแล้วก็ไปส่วนนู้นอีก115 ต้น
โอ้ครับ
เนี่ยตรงนี้
โอ้115ต้นเป็นโซนเป็นโซน
จ้ะ เป็นโซนอันนั้น115แล้วก็ข้ามถนนไปนิดหนึ่งก็เพิ่งปลูกใหม่ได้2 ปีอันนั้น
เออ
ร้อย
โอ้
นิด
แล้วทั้งหมดกี่ไร่นี่ทั้งหมดกี่ไร่ทั้งหมดนี่ ทั้งหมดกี่ไร่ครับโอ้นี่อันนี้กระจกเป็นไรไหมแตกไหมนี่
ไม่แตกค่ะก็เดินไป
โอ้ครับดูครับผม361เนาะ
ค่ะ
361
ทั้งหมดเฉพาะตรงนี้มัน20 กว่าไร่แต่ว่าเขามาแบ่งทำเป็น สถานที่ท่องเที่ยวด้วยก็เลยเหลือเฉพาะที่ปลูกดินก็น่าจะไม่ถึง
โอ้
น่าจะประมาณ10
ครับผม
ไร่กว่า
ดูครับบรรยากาศดีนะครับ โอ้สวยมากเลยสวย
นี่ขนาดว่าร้อนนะยังมีลมเย็นๆมานะ
ใช่ใช่ครับดูครับผมโอ้เนาะ นี่เฉพาะทำบันไดนี่หมดเยอะเหมือนกันนะ
โอ้
อลังการงานสร้างเลย
ซึ่งไอ้งบประมาณตัวนี้เราไม่สามารถเพราะว่าทาง บริษัทเขาเป็นคนจัดการแต่รู้แต่ว่าหมดไปเยอะ
เออ อื ม แสดงว่าปีหนึ่งปีหนึ่งได้ผลผลิตขายได้ปีหนึ่งเยอะเหมือนกันนะครับ
ถึงได้เยอะก็ยังไม่ได้ทุนนะตรงนี้
จริงไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุนตรงนี้ <coughs> เฉพาะต้นน่ะ3 ล้านแล้วไหน ค่าเครื่องมือเครื่องจักร แล้วปุ๋ยแล้วแรงงาน
อืม ครับ
ยัง
ต้องประมาณกี่ปีครับถึงจะคุ้มทุนกำไรเลย
ไม่ต้อง
บอกยากนะ
โอ้ยากเพราะว่าราคาของกิโลอินทผลัมมันไม่ได้นิ่งตายตัวทุกปี
อืม
จากปีก่อนๆโน้น500ต่อโล ลงมาก็300ปีที่แล้วได้สามก็ลงประมาณ350ปีที่แล้วได้300ถ้วน
เป็นราคาที่สูงมากเลยนะครับ
แต่ปีนี้ได้แค่200
ลงมาเยอะเลย
ใช่ใช่ลงแล้วทีนี้ถ้าจะให้เขามาตัดที่สวนอ่ะเขามากดราคาเราอีก
อืม
เหลืออยู่โลละ50-60 บาทน่ะ
อันนี้ก็เลยขายอย่างนี้ดีกว่านะครับเนาะขายอย่างนี้ไปเรื่อยขายให้ลูกค้าเนาะ
ขายอย่างนี้ดีกว่า จ้ะ จ้ะ
นี่ครับดูครับ
แล้วเถ้าแก่ก็บอกว่าถ้าลูกน้องอย่างเหมือนป้าเนี่ยถ้าจะเอาไปขายสมมติว่ากล่องหนึ่ง100อ่ะแกก็บอกว่า
อืม
ขาย100แกจะส่งให้เราแค่80อันนี้ก็มันก็เป็นรายได้ของเราอีกที
อ๋อ กำครับผมดีเหมือนกันครับมีรายได้เสริม
ค่ะค่ะ
ใบสวยเนาะใบสวย
จ้ะ
แล้วถามจริงมาจากต่างประเทศใช่ไหมนี่
ตระกูลนี้มาจากต่างประเทศประเทศอียิปต์แต่ว่า
โอ้
ทางประเทศไทยเขาเป็นคนเอาเนื้อเยื่อเข้ามาแล้วเขาก็มาเพาะ
เอามาทำ
มาผลิตให้มันเป็นเยื่อ ใส่ไอถุงดำอ่ะแล้วก็มีหยดเมล็ดลงไป
ครับ อืม
แล้วมันก็จะขึ้นมาทีนี้เขาก็เอาเนื้อเยื่อน่ะไปทาบ
ครับ
แล้วก็
แล้ว
มาเป็นตัวนี้
เถ้าแก่นี้แบบคิดจะลองปลูกทุเรียนบ้างไหม
แกปลูกแล้ว
ปลูกแล้วพอได้ผลยัง
ได้แล้วค่ะแต่ทุเรียนแกปลูกที่จังหวัด ยโสธร
อืมครับ
แล้วก็ที่กัมพูชา
ก็ปลูกที่เขมรด้วยป่ะ
ใช่ค่ะที่เขมรแกก็มี
โอ้นู่นๆครับเดินมองเห็นไกลๆใช่เลยโอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไอ้นั่นเขาเรียกแปลงสอง
้
ที่มีต้นไม้ตะยืนตายต้นหนึ่ง
ขนาดปลูกเยอะขนาดนี้ยังไม่ อันนี้นะครับเราต้องใช้เวลาเนาะเพราะ
ยัง ยัง
ว่าลงทุนครั้งแรกเยอะ
ยังไม่ได้ทุนคืน
ครับผมครับ